ดีครับไป ต่อไปเราจะเต้น easy walk หรือ V step นะครับ ขาจะสลับกันเหมือนกับการย่ำเท้านะครับ เริ่มที่ขาขวา 4 3 2 ขาขวา 9 9 ถอย ถอย easy นะครับ ไป ดีครับ easy walk ท่านี้เรียก easy walk หรือ V step ขาเราจะก้าวขาตัวเป็นบาร์ตัว V เราเลยเรียก V step V นะครับหายใจลึกๆมี 4 จังหวะ ขวา 1 ซ้าย 2 ขวา 3 4 นะครับ ได้แล้วขอเสียง ไป เริ่มเร็วครับ ไป easy ไป ไปใหม่ครับไป ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ดีครับ ขวาซ้ายขวา ขวา คราวนี้สองมือ ขวาซ้ายขวา ไปใหม่ครับ ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ไปใหม่ หายใจลึกๆ หายใจออกยาวๆ ไปใหม่ครับ ไป ได้แล้วขอเสียง อีก8รอบแมมโบ้8 7 6 5 อีก4แมมโบ้ครับ อีก2ครั้ง อีก1ครับ ขาขวาแมมโบ้ แมมโบ้ แขนยกขึ้นครับ ยก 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 หายใจลึกๆ กางแขนอีก8แล้ว stop 8 7 ยึดท่า stop ไว้ อีก4ครับ 4 3 2 ขาขวา stop stop ยกมา ยกมา stop มาไปเอายกมา อ่ะได้แล้วขอเสียง อีก4รอบ V ใหม่ ไป ไปไหมด้านหลังบอกโอ้โห พอจะได้มันเปลี่ยนท่าอีกแล้ว ไป ไปไหมอ้าวขออีก4อีก4รอบ ดีครับ รอบที่2ขึ้นไป รอบที่3ครับ ครบ8แล้ว V 1 2 3 5 6 V ไป V V ดีครับ V step ไป ขวาซ้ายขวา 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 มือมาไป มือ ดีครับ V หายใจลึกๆ หายใจออกยาวๆ เวลาก้าวมาด้านหน้า ย่อเข่าเล็กน้อย ไปใหม่ 8 7 6 5 อีก 4 3 อีก2แมมโบ้ แมมโบ้แขนไป หน้าเลิศเลิศ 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 หน้าเลิกๆไป ดีครับกางแขนไป หน้าเลิกๆไปใหม่ครับเยี่ยมมากครับอีก8รอบครับเราจะ step พัก หายใจเข้าลึกๆอีก8 7 6 5อีก4ครับ อีก3อีก2ก้าวขา step พักไป หายใจลึกๆเตรียม two step ใหม่ครับไปอีก4 3 2ขาขวา two step มือ หน้าเลิกๆหน้าเลิกๆได้แล้วขอเสียง ดีครับสองมือมาไปใหม่ครับไป อีก2รอบ อีกรอบเดียว มือพับเอว พับขา1 9ไป9ชิด9พับไป ไปใหม่ครับ พอครูหันอย่าตกใจ ดีครับไปใหม่ได้แล้วขอเสียง ไปใหม่ครับ พับขา1จากพับขาเป็นเข่า ยก ไป ไปใหม่ครับไป เข้มแข็งไว้ อีก2รอบครับเราจะยกเข่าแบบนี้สลับกัน3ครั้ง ระวังรอบนี้ยกเข่ากันสลับ ดีครับไป ง่ายไหมครับ ไป เยี่ยมมากครับไป เข้มแข็งไว้ไป หายใจลึกๆครับไป เปลี่ยนแขนมาไป1 2 3ไป ได้แล้วขอเสียง ดีครับจากยกเข่าเปลี่ยนเป็นพับขา3 9ชิด9พับ9ชิด9พับ ดีครับพอพับขาเสร็จเราจะต่อด้วยแมมโบได้ไหมครับได้นะโอเคลองใหม่ หายใจลึกๆขอไปกลับอีกรอบเดียวไป ดีครับใจเย็นๆรอบต่อไปพับขา3แล้วแมมโบขาขวาไป ไปคราวนี้ค่อยๆบิดตัว บิดตัว ย่ำย่ำก้าวขวาย่ำย่ำก้าวซ้ายไป ได้แล้วขอเสียง ดีครับคราวนี้ยืดมือไป ยืดมือไป ยืดมือไปสวยๆหน้าเลิศๆหน้าเลิศๆคราวนี้ขอเสียงด้วยยืดมือเสียง เสียง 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 ได้แล้วขอเสียง สองแขนยกมา ยกเฮ้ เฮ้ เฮ้ เสียง เฮ้ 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 ไปไหมจากยกเข่าเปลี่ยนเป็นเตะ เตะท่านี้เรียก step kick นะครับเรียก step kick ก้าวเตะย่ำย่ำก้าวเตะย่ำย่ำไปไหมเอ้าไป หายใจเข้าลึกๆขออีก8ครั้งจากเตะเปลี่ยนเป็นฮิว8 7 6 5อีก4 3ขาเริ่มเล็กแล้ว2แตะเป็นฮิว แตะ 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 อีก8ครั้งขาที่แตะก้าวขามาวีโอเคนะเตรียม V step ขาขวา ครบ8ก่อนครับโอเคไหม เสียง อีก8 7 6 5อีก4 V 3 2ระวังขาขวา V V V เอ้า V V ขอหันไปอย่าตกใจนะครับ V V V เอ้าโยกมาโยกมาโอ้โหมันยอดมากเลยได้แล้วขอเสียง อีก4รอบสเว นับครับ4 3 2ท่าสเวย่ำด้านข้างย่ำ5 6 7 8ย่ำเหมือนขี้เมา ย่ำย่ำ5 6 7โยกโยกโอ้โหท่านี้มันน่าจะมาตั้งนานแล้วโยกโยกโยก ท่านี้สเว ถ้าโยกไม่ได้ใช้แบบเมา แบบเมาโยกโยก โยกไป ท่านี้เรียกสเว ทำไปครับ ขามาชิดเรานับ1 2 3 5 6 7 8ลองนับในใจครับอีก4รอบ นับในใจไว้พอครบรอบที่4แล้ว V step อีก2 1 2 3 5 6 7ครบ8แล้ว V 5 6 7 V สวยงามมันเลิศมาก ไป V step ย่อเข่าเล็กน้อยไม่ต้องทำขนาดนี้ โอเค ไม่ต้องทำขนาดนี้ ก้มหน้าก้มตาคุยกันบ้างครับแผน